ฮัลโหล ฮัลโหลเขาใส่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลเขาใส่พี่เอกหน่อยค่ะ
ฮัลโหล
พี่เอกทำอะไรอยู่อะคะ
ไม่อยู่ครับ
พี่ทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อ นอนเล่นอยู่ครับ
อ๋อพี่นอนอยู่อะคะ หนูนอนไม่หลับอะค่ะพี่เอก
นะครับ
พี่เอกคะ
สวัสดีครับ
ฟังเสียงพี่เอกแล้วหนูหีแฉะมากเลยค่ะ
ครับ โอ้พี่เสร็จแล้วมาช่วยครับ
พี่เอกช่วยหนูหน่อยนะคะ
เออคือหนูแต่พี่พี่เสร็จแล้วไม่เจอแต่ไม่เป็นไรพี่จะช่วยหนู
ค่ะพี่
เออ
พี่เอก
หนูเป็นไงบ้างจ๊ะ
พี่เอกเลียหีหนูนะคะ
วันนี้ วันนี้หนูแย่ลงโอ้ โอ้ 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 แข็งแล้ว โอ้ แข็งแล้วหนู โอ้ โอ้
ขอบคุณพี่เอกมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับที่รอแล้วนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี